มาแล้วครับลูกค้ารถเข้าใหม่รถกระบะนะ4ประตูยกสูงลูกค้าเกียร์ออโต้คันนี้นะฮะได้เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid เลยลูกค้าและที่สำคัญนะคันนี้นะครับลูกค้าได้รถปี 2023 เลยลูกค้าสภาพสวยเลยนะครับได้หน้าใหม่นะครับได้หน้า Rocco มาแล้วลูกค้าสภาพสวยแบบนี้เลยตัวรถสีดำนะครับและผมบอกเลยว่าราคากับราคาเบาๆเท่านั้นลูกค้าราคานะครับผมขออุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูคลิปเต็มแล้วจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะที่สำคัญนะครับรถนะครับลูกค้าตัวจริงสวยมากนะครับตัวรถสีดำนะครับมากับเลขไมล์เบาๆลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ลูกค้าได้ปีใหม่ๆแบบนี้นะครับปี 2023 นะกับเลขไมล์น้อยๆนะลูกค้ากับราคาที่ save ไปเป็นหลักแสนนะลูกค้ารอติดตามคลิปเต็มหลังจากนี้ได้เลยนะครับก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะลูกค้ารถเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูคลิปเต็มรีวิวทุกซอกทุกมุมนะครับกับเจ้า Toyota Revo 2.4 คันนี้ตัว Mid คันนี้เลยนะครับปี 2023 ลูกค้ารับประกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่หาอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยครับผม สวัสดีครับนะครับพบผมเซลเบิร์นอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะเข้าใหม่หนึ่งคันลูกค้านะครับมานำเสนอนะครับเป็นแบรนด์หลักนะครับอย่าง Toyota Revo และลูกค้าที่สำคัญนะครับได้หน้าใหม่ได้หน้า Rocco มาให้แล้วด้วยนะแล้วผมบอกเลยว่าลูกค้าคันนี้นะได้รถปี 2023 นะครับเกียร์ออโต้ตัว Mid เลยนะครับก็มาชมคลิปเต็มนะครับผมเซลเบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับและเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเป็นในส่วนของ Toyota นะครับ Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid นะครับ Prerunner Double Cab เกียร์ออโต้ปี 2023 เลยลูกค้านะครับแล้วก็มากับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงแค่ 13,000 เองนะครับลูกค้าขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยและที่สำคัญมาพร้อมวันในการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง 1 ปี 10,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะรายละเอียดตัวรถนะครับคันนี้นะครับได้ตัวรถเป็นสีบอลดำสีดำนะลูกค้านะได้หน้าใหม่ Rocco มาให้แล้วสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมนะครับกระจังหน้าสีดำนะลูกค้านะครับตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะครับนะได้หน้า Rocco มาให้แบบนี้เลยนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับได้แบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้าพร้อมไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยลูกค้าและที่สำคัญนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง2จุดเลยนะครับกระจังหน้าได้สีดำสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านด้วยนะสภาพสวยๆเลยลูกค้า นะครับนะยังไม่เก็บงานนิดหน่อยลูกค้าตามปกตินะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ใครหาอยู่นะพี่เดี๋ยวดูหรือดูป้ายแดงอยู่นะมาดูผมก่อนได้นะครับมีโป่งซุ้มล้อเพิ่มมาให้นะลูกค้าทำให้ตัวรถนะครับดูใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับล้อแม็กปัดหน้าดำลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับขอบ 18 นะครับรัดด้วยยางมิชลินลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะ ยางนะครับปี 2023 นะยางเดิมโรงงานแน่นอนลูกค้ายางตรงรุ่นเลยนะครับช่วงล่างสภาพสวยๆเลยลูกค้า นะครับ ใครดูป้ายแดงอยู่มาดูผมก่อนนะพี่นะอย่างน้อยพี่ประหยัดไปได้เป็นแสนนะผมบอกให้นะบริเวณด้านข้างมีให้นะครับนะกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับพร้อมครอบโครเมียมนะครับสติกเกอร์ Hilux อยู่ครบลูกค้านะครับมือเปิดประตูนะครับนะเป็นแบบโครเมียมนะครับวันนี้ก็มีการมีการลอยมาให้ลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ใช่ปัญหานะครับมันลอกหมดแล้วนะครับภายในนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับลูกค้าคงกับปรับไฟฟ้านะครับนะ ตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับนะเบาะนะครับนั่งสบายตัวใหญ่แน่นอน 100% เลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรด A นะลูกค้าและผมบอกเลยว่าคันนี้ warranty ศูนย์เหลือแน่นอนนะครับเพราะว่า warranty ศูนย์นะครับโตโยต้านะครับรถกระบะSUV นะครับอย่าง Fortuner อะไรพวกนี้ครับ เขาจะให้นะครับ warranty ตัวถังนะครับ นะ5 ปี 150,000 โลนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของนะครับพวกฟรีค่าแรงค่าอะไรเนี่ยเขาจะให้3 ปี 100,000 โล รถคันนี้ปี 2023ลูกค้าผมว่าเหลือเพราะว่าคันนี้เลขมาอยู่เพียงแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับรถปี 2023 นะครับนะสติกเกอร์มอกนะฮะสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับตัวหัวน็อตต่างๆนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครดูป้ายแดงอยู่มาดูผมก่อนนะพี่นะอย่างน้อยพี่ประหยัดไปได้ผมว่าเกือบ300,000เลยนะใครที่หาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับเพียงแค่ 749,000 บาทลูกค้าและที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลยหรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะ warranty ศูนย์เหลือนะครับ นะครับผมเพราะว่าเขาให้5 ปี 150,000 โลนะลูกค้านะสำหรับรถกระบะนะอย่างแบรนด์หลักจากโตโยต้านะครับและที่สำคัญนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์เพิ่มให้อีกนะครับ1 ปี 10,000 โลบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก1 ปีเต็มนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแต่ผมบอกเลยนะลูกค้าคนไหนซื้อคันนี้ไปนะครับนะ หรือดูป้ายแดงอยู่แล้วมาซื้อผมไปนะผมบอกให้เผลอเผลอพี่ไม่โทรหาผมแล้วนะครับเพราะว่ารถมัน warranty ศูนย์เหลือนะพี่สามารถเข้าศูนย์บริการของโตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับ นะช่วงล่างก็จะเลอะๆหน่อยนะพี่นะเพราะรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับแล้วก็เช็ดนะครับให้มันสามารถถ่ายคลิปนะครับเพื่อให้ลูกค้ามาดูก่อนได้นะครับนะมีโป่งเสริม โป่งล้อด้านหลังมานะครับนะลูกค้าดูด้านข้างได้เลยนะครับมาทำให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้นนะครับดูแน่นขึ้นนะและที่สำคัญคันนี้นะครับได้ช่วงล่างนะครับเป็น Super Flex Suspension มาให้แล้วเรียบร้อยแล้วลูกค้านะด้านหลังนะครับนะก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้4จุดนะครับพร้อมมาในหลังมาให้นะครับนะไฟท้ายได้แบบ LED มาให้นะครับลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะสติกเกอร์ Hilux Revo อยู่ครบนะครับ Hilux อยู่ครบนะไฟเบรกตรงที่3มีให้นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกล้องถอยหลัง built-in มาให้จากโรงงานนะครับสติกเกอร์โตโยต้าอยู่ครบไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นะครับก็ได้ของโตโยต้ามานะลูกค้านะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับนะก็รถปี 2023 ตัวโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะพี่นะรีบมาจัดได้เลยนะครับนะ ตัวร่องนะครับก็มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานตามปกตินะครับของตัวนะครับ เวลารถกระบะใช้งานนะทั่วไปนะครับนะแต่ตัวโครงสร้างนะครับผมรับประกันโครงสร้างเกรด A นะลูกค้าว่าโครงสร้างนี่ครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับนะและที่สำคัญนะลูกค้าโตต้าข้อดีอย่างหนึ่งลูกค้าสามารถนะครับเช็ค ประวัติศูนย์ออนไลน์ได้เลยนะครับสติกเกอร์ Super Flex Suspension อยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับนะตัวด้านล่างนะครับนะโช้คนะครับ นะ rack ด้านหลังนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยยางอะไหล่อยู่ครบนะลูกค้านะสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบิร์นนะครับตลอด 24 ชั่วโมงพี่สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ ยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับนะผมบอกเลยว่าราคาดีๆราคาคุ้มๆแบบนี้นะ รีบมาจัดพี่หรือใครดูป้ายแดงอยู่มาดูก่อนนะพี่นะ ลองว่าพี่ประหยัดไปได้หลายแสนนะรถมี 2023 นะครับด้านหน้าหน้าล็อกโค้แล้วพี่ นะครับพี่ดูตรงตัวโครงสร้างเลยพี่เดิมๆจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับอย่างน้อยนะครับพี่ดูมือหนึ่งอยู่อะพี่ประหยัดไปได้ผมว่าประมาณเกือบ200,000เลยนะ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ900,000กว่าบาทพี่นะ900,000กลางๆนะป้ายแดง นะครับอย่างน้อยพี่ประหยัดไปได้หลายแสนนะผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับใครที่หาอยู่พี่คันนี้นะครับราคาอยู่เพียงแค่ นะครับราคาอยู่เพียงแค่700,000นะครับนะ 49,000 บาทพี่นะครับผ่อนเพียงแค่ 13,000 เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถนะครับกระบะ4ประตูยกสูงนะครับลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับปีใหม่ๆวิ่งน้อยๆนะครับไว้ใช้งานนะครับลูกค้าแล้วก็ warranty ศูนย์เหลือนะครับผมแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งคันเลยนะฮะสำหรับ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะลูกค้า PRERUNNER Double Cab เกียร์ออโต้นะครับปี 2023 เลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทพี่นะครับผ่อนเพียงแค่ 13,000 เท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับพี่นะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับกับราคาดีๆราคาเราแบบนี้อย่างน้อยพี่ประหยัดป้ายแดงไปได้เกือบ 300,000 นะผมว่าเพราะว่าคันนี้น่าจะประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยลูกค้าราคาคุ้มมากนะครับนะกับ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตรงมิดนะครับผมนะ PRERUNNER Double Cab เกียร์ออโต้นะครับปี 2023 เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นกับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับนะทีนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะสามารถนะครับมีผลอนุมัติไฟแนนซ์ได้นะครับภายในแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับและสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเช่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะคันนี้วันที่ศูนย์โตต้าเหลือนะครับนับถึงปี 2028 เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบอร์ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะยินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นด้านในต่อนะครับพาว่าออปชั่นด้านในคันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับกับเลขไมล์เท่าไหร่กันบ้างนะครับกับตัว 2.4 ตัวมิดปี 23 คันนี้นะครับเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับผม นะครับภายในต่อลูกค้าเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูแบบ เรียบร้อยครับสตาร์ทรถให้ดูกันแบบ real ๆเลยนะครับชึ่งเดียวติดลูกค้าคันนี้นะครับก็นะครับหน้าปัดสวยๆเลยนะครับตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลมาให้ครบเลยคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 55,000 โลพี่นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะซ้ายขวาให้ครบๆเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลหน้าสีดำนะครับนะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะครับช่องเก็บของนะครับ2ชั้นเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์นะครับของรีโวอยู่แล้วนะครับคู่มือครบอะไรครบๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ คอนโซลกลางก็นะครับเป็นแบบ piano black มาให้นะครับจอกลาง touch screen นะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ built-in ให้จากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้านะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับนะลูกค้าก็นะครับ สามารถนะครับปรับในส่วนของนะครับตัวแอปได้ นะครับพวกนี้ตั้งค่าได้นะครับนะถ้าลูกค้าดูสีแดงดำนะครับมันผิดปกติเกินไปนะครับสามารถปรับเป็นสีสว่างได้นะครับหรือสีมืดได้อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยนะครับบลูทูธได้นะครับนะปกติอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ นะครับ Wi-Fi ได้นะครับ Smart Driver Link ได้นะครับและคำสั่งเสียงได้นะครับมาให้ครบเลย นะบลูทูธเราไม่ได้เชื่อมอยู่นะครับนะประมาณนี้นะครับ นะอยู่ที่ลูกค้าเล่นเลยนะครับเชื่อมต่อ นะครับได้หมดเลยนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะก็แอร์นะครับเป็นแบบแอนาล็อกมาให้นะครับนะ สวยๆเลยช่องชาร์จไฟให้นะครับ2ช่องนะครับช่องจุดบุหรี่นะครับก็อันนี้ก็เป็นช่องนะครับ USB ให้ลูกค้ามาให้แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมเกียร์นะครับอัตโนมัตินะครับนะโหมดขับขี่ถึง2โหมดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่เก็บของ ตรงกลางมีให้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับคอนโซล ผ้าหลังคาด้านบนนะครับด้านสีเทานะครับนะ มีที่เก็บแว่นให้นะครับไฟส่องสว่างด้านหน้าสีส้มมีให้2ดวงนะครับ ในส่วนของนะครับม่านบันไดด้านหน้านะครับพลาสติกยังไม่ได้คลุมสติกเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะครับด้านนอกด้านในนะครับ กระจกมีให้ครบนะครับ ในส่วนของคนขับ นะครับก็ไม่มีอะไรให้เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์นะครับนะรถรีโวนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้คนขับนะครับขับขี่แล้วก็โฟกัสกับการขับขี่เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับ Prerunner Double Cab นะครับคันนี้ปี 2023 ลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะกับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 นะครับ warranty ศูนย์เหลือนะครับปีถึงปี 2028 เลยนะครับกับเลขไมล์อีก 100,000 โลนะครับเพราะว่าโตโยต้าให้ 5 ปี 150,000 โลนะครับ ส่วนนะครับพวกค่าแรงค่าอะไรนะครับเขาให้ 3 ปีแสนโลลูกค้าคันนี้จะหมดปี 2026 กับเลขไมล์อีก 50,000 โลนะครับนะอยู่ที่ลูกค้าใช้งานและสามารถเอาเข้าศูนย์ของโตโยต้าได้ทั่วประเทศนะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยใครดูป้ายแดงอยู่นะพี่มาดูของผมก่อนนะผมบอกเลยว่าประหยัดไปได้เป็นแสนนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันสามารถนะครับมีผลอนุมัติไฟแนนซ์นะครับได้นะครับภายใน2ชั่วโมงเท่านั้นนะมีส่วนของ parking มาให้แล้วลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะแผงประตูนะครับได้เป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยสีขาวแบบนี้สวยๆเลยทั้ง 4 บานเลยนะครับสวิตช์กระจกนะครับสวิตช์ล็อกนะครับแล้วก็ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะพี่ไม่ควรพลาดนะกับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับด้านหลังนะครับได้เบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับแล้วก็มีในส่วนของ นะครับ ที่เท้าแขนมาให้พร้อมที่วางแก้วให้ถึง2ใบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของนะครับที่แขวนเสื้อด้านบนมาให้นะครับแล้วก็ด้านหลังเบาะนะครับ มีในส่วนของนะครับที่แขวนมาให้เหมือนกันนะสำหรับลูกค้าที่แขวนนะครับของเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร083นะครับ2325820นะครับเซลล์เบิร์นตลอด24ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูนะครับนะปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับอย่างตัวมิดนะครับไป 50,000 โลคันนี้ปี 2023 นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับพานะ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อลูกค้าว่าเลขไมล์ 50,000 โลรถปี 23 สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันต่อนะครับลูกค้ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่หาอยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลย นะมาห้องเครื่องต่อลูกค้าครับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.4 นะครับหรือ 2,400 ซีซีนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Toyota Revo Toyota Fortuner นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวที่ใช้ด้วยกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของฝาครอบเครื่องนะลูกค้าอยู่ครบเลยนะครับโลโก้ชัดเจนนะครับน็อตล็อกนะครับอยู่ครบทั้ง2ตัวเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะลูกค้านะครับไม่มีแกะไม่มีไขอยู่แล้วลูกค้ารถปี 2023 จะไปแกะอะไรใช่ไหมครับนะปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับน็อตด้านล่างนี่ครับมาด้านในไม่มีแกะไม่มีไขนะครับในส่วนของ ABS นะครับเดิมๆจากโรงงานลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับตัวสายไฟนะครับไม่มีฉีกขาดเลยลูกค้าสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะครับนะ ตัวสายไฟนะครับอยู่ในท่อขดอยู่ในสายถักเดิมๆจากโรงงานลูกค้านะครับป้องกันสายไฟในการฉีกขาดนะครับนะในส่วนของประกบข้างมีให้ไม่แตกไม่ร้าวนะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขายอยู่แล้วลูกค้าคานด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆอยู่แล้วนะครับนะแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวหัวน็อตทุกตัวนะครับนะตำหนิมาจากโรงงาน ไม่มีแกะไม่มีไขอยู่แล้วพี่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับเพราะปี 2023 จะให้ไปแกะอะไรใช่ไหมครับ นะครับนะหัวน็อตนะครับแผง นะครับ ประกบข้างนะครับอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่แกะไม่ไขอยู่แล้วพี่รถปีทุก23จะให้ผมไปแกะอะไรครับนะผมพูดแบบนี้เลยดีกว่าในกันนะครับนะในส่วนของสายไฟนะครับอยู่ในเทปพันสายไฟเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า สภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยคัตเตอร์แกะไม่มีรอยมีดแงะนะครับกาวซีลเดิมๆจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยลูกค้าในส่วนของนะครับนะตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับในส่วนของสายไฟนะครับนะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าอยู่ในสายถักแบบนี้นะครับนะในสายขดแบบนี้นะครับสายยางแบบนี้เดิมๆจากโรงงานมาให้เลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับนะได้ลูก นะแบตเตอรี่นะครับวันที่ 12 เดือน 168 ลูกค้าแบตเตอรี่กำลังจะครบ 1 ปีแต่ว่าเดี๋ยวผมทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับในส่วนของนี่ครับนะ พัดลมด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวลูกค้าสติกเกอร์ QR code อะไรอยู่ครบๆแบบนี้เลยสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนะ mark จากโรงงานยังอยู่เลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะกับสภาพแบบนี้นะรถปี 23 นะครับเลขไมล์ 50,000 โลลูกค้า ประหยัดไปเป็นแสนนะครับนะใครดูป้ายแดงอยู่มาดูก่อนนะพี่นะผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ warranty ศูนย์เหลือพี่ต้องมาแบบนี้เลย นะครับอย่างน้อยพี่ประหยัดไปได้เป็นแสนนะผมเข้าใจว่าลูกค้าประเภทนี้ก็มีนะครับที่อยากได้แบบรถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับอย่างน้อยประหยัดไปเป็นแสนนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนะครับนะ สำหรับนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ครบลูกค้าแทบไม่เลอะเลยนะครับเลอะฝุ่นอยู่แล้วครับตามการใช้งานตามปกตินะครับว่ารถใช้งานนะครับสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบนะครับดูเม็ดอาร์คได้เลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะพี่คันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับ Prerunner Double Cab เกียร์ออโต้นะครับปี 2023 ลูกค้าวิ่งใหม่เพียงแค่ 55,000 โลนะครับมากับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 นะครับวันมีศูนย์นะครับตัวถังเหลือถึงปี 2028 นะครับ warranty ค่าแรงค่าอะไหล่เหลือถึงปี 2026 ลูกค้าและมี warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง 1 ปี 10,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนะผมมีบริการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางให้ลูกค้าอีกทีหนึงอยู่แล้วนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยหรือว่าคันนี้ลูกค้าก็สามารถเอาประวัติศูนย์ไปเช็คได้นะครับเพราะว่าโตโยต้านะครับสามารถเช็คประวัติศูนย์ออนไลน์ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มี book service แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็นะครับคันนี้ราคา 400,000 749,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลเบิร์นนะครับตลอด 24 ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับสนใจติดต่อเข้ามาพี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวนะครับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิด Prerunner Double Cab คันนี้ปี 2023 เลขไมล์ 50,000 โลลูกค้าเกียร์ออโต้ยกสูงกระบะ4ประตูได้หน้าใหม่ออโต้แบบนี้นะครับใครที่ดูป้ายแดงอยู่นะครับมาดูกับผมก่อนที่ warranty ศูนย์เหลือนะไม่ว่าจะเป็นคันของ warranty ค่าแรงค่าอะไหล่ warranty ตัวถังนะครับผมเหลือหมดนะพี่นะเพราะรถเป็นปี 23 นะครับ warranty นะครับค่าแรงค่าอะไหล่เนี่ยเขาจะให้ 3 ปีแสนโลนะคันนี้จะหมดปี 2026 ส่วน warranty ตัวถังนะครับโตโยต้าให้ 5 ปี 150,000 โลหมดปี 2028 ลูกค้า ประหยัดไปได้เป็นแสนนะผมบอกเลยใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ Toyota Revo 2.4 ตัวมิด Prerunner Double Cab เกียร์ออโต้10ประตูยกสูงเกียร์ออโต้หน้าวัคโคแบบนี้ลูกค้ากับราคาเพียงแค่ 749,000 บาท รถปี 2023 เลขไมล์ 50,000 โลเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 นะครับ สามารถอนุมัติลูกค้าเครดิตดีนะครับ สามารถอนุมัติผลไฟแนนซ์นะครับได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ และสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลย ใครสนใจรีบจัดเข้ามาเลยพี่ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้เลย add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าราคาดีราคาเราแบบนี้รถปีใหม่ๆภายในน้อยแบบนี้ กับหน้ารอๆแบบนี้นะครับ มาแป๊บเดียวแล้วลูกค้าใครที่สนใจนะครับ ผมมีบริการนะฮะเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเลย และที่สำคัญนะครับรถทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน100%เลยนะครับมีการตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางนะครับลูกค้าไม่ว่าจะซื้อไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับเพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะครับนะเป็นหน่วยงานกลางที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับด้วยนะครับนะซึ่งผม co อยู่ 3 ที่นะครับ ตอนนี้คือ One Two Car Inspection นะครับ2คือ Guru Inspection นะครับ3คือบริษัทนะครับเลมอนเนตนะครับหรือชี้กันเองนะครับผมต้องนะครับ ได้ผลตรวจให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ ทุกซอกทุกมุมแล้วนะแล้วโอเค เชื่อตัวนะครับ เชื่อมั่นนะครับในความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าบริษัทผมนะครับ หน้าร้านใหญ่ชัดเจนลูกค้านะครับนะ และโอเคกับการรีวิวนะที่แบบโอเคทุกซอกทุกมุมโอเคมากนะครับ ดูทุกอย่างชัดเจน แต่ว่าไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะครับนะ ผมนะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับ และมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลย และนะครับนะลูกค้าถามกลับบ้านแล้วจะมั่นใจได้ยังไงใช่ไหมว่ารถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เอากรณีซื้อไฟแนนซ์ก่อนนะครับลูกค้าถ้าซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับไฟแนนซ์นะครับมีนโยบายมานะครับว่ารถทุกคันนะครับต้องตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางทุกคันว่ารับรองนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะซึ่งนะครับเป็นนโยบายของไฟแนนซ์ซึ่งตอนนี้ที่ผมบอกว่าผม co อยู่ 3 ที่นะครับผมต้องแนบผลตรวจนะครับ1ใน 3 บริษัทนะครับเข้าไปในการพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้าด้วยถ้าไม่แนบไปนะครับเขาจะไม่พิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้านะผมบอกก่อนเลยนะครับนี่คือนโยบายนะแล้วลูกค้าก็จะได้ปลอดภัยนะว่ารถนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะและก็นะครับได้รับความน่าเชื่อถือจากไฟแนนซ์ด้วยซึ่งผมต้องแนบผลตรวจเข้าไปนะ1ใน 3 บริษัทนี้ แล้วแต่ว่ารอบนั้นนะครับเราจะได้ตรวจของที่ไหนนะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับผมก็ตรวจให้เช่นกันนะลูกค้านะไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าซื้อสดไม่ตรวจเหรอตรวจเช่นกันนะเพราะว่าผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะลูกค้านะ รับรองได้เลยว่าลูกค้าซื้อรถที่บริษัทผมไปนะครับลูกค้าได้รถดีแน่นอนนะครับนะรถทุกคันนะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพราะว่าเราเน้นเรื่องโครงสร้างนะครับเผื่ออนาคตลูกค้าจะขยับรถนะครับนะ ลูกค้าเอารถผมไปขายที่เต็นท์ไหนก็ได้เพราะเต็นท์ไหนก็รับนะครับเพราะว่ารถโครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัวมิดนะครับ PRERUNNER Double Cab ปี 2023 ลูกค้าเลขไมล์ไปแค่ 50,000 โล กับราคาที่หายไปจากป้ายแดงเกือบ 200,000 300,000 นะคันนี้ดูเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 นะครับนะมาพร้อมกับ warranty ศูนย์ที่นะครับในส่วนของค่าแรงค่าอะไหล่เหลือถึงปี 2026 นะครับ warranty ตัวถังนะครับนะเหลือถึงปี 2028 ลูกค้าใครสนใจนะครับรีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมสามารถนะครับ นะสำหรับอนุมัติผลลูกค้านะไฟแนนซ์นะครับได้ภาย2ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีมากๆนะครับนะสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเช่นกันเลยนะครับและมาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์นะครับให้ถึง 1 ปี 10,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ 100% ต่อส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซลล์เบิร์นตลอด 24 ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับและกำลังมองหาอยู่นะครับผมเซลล์เบิร์นนี้ครับฝากกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับและเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ